ไายดีเดอ้อบ่าทุกผู้ทุกคนสิซิมข่าไข่เบิ่งเนาะมื้อนี้นเนาะชิมจ้าแล้วไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะบนาวน้อะรับนี่ซนน่บก็ก็น่น,น,น,นเนี้อธรรมาดาพอจะกินข่าน่อยไปเนาะตัวน้ำมันขา่าใหญ่ มาด้วยันมาด่าาเขีนต้กันพระทุผู้ทุกคนนอกม่เพื่อนอันนี้มันแปเ,ปเ,เอแคเนี่ด เขาต้อเหมืนี่เนะาเนนะ,ะขาเพ็ดนะขาไขยเนะืะเจ้าเราหน้ามักินเนาะบันเลีนยงมาะพี่เนอะทุกทานต้อนนะคถา ทำนั่งส่องนั่นงหลบมาบางเดีอบวเริ่ทุกคนกด subscribe เนอะกดไลค์กด subscribe กดกดของบุ่อยแชร์แล้วเดี๋ยวนี้กดไลค์ like, คออกด subscribe ขอลนนะกปาดเทปถามเนาะบายบายสบายดีสบายดีค่ะใกล้ดีไงสบายดี โอเคัน okay. นี้มาเบ่งตอนมักไก่นะจุเจ้ามักไก่เห็ดเห็นลูกซ้ายอะไรเบ่งรู้มันมีอย่างแน่เนะเื่องเื่องประกอบของมันตัวนี้แมนอันผงปาติก้าอะไรสีงามเกลือพริกไทยตัวนั่นขิงตัวนี้กระเทียมอันนี้เป็นคะนอนอแลวกฐนนี่น้ำส้มสายสุวนะซิ่วยยดำเพื่ได้สีงามเนะ okay. มาะโอเคมักเลยอาจารย์ อาจารย์ไปพูดลงมือเนาะ <Okay. S 1> สูตรอาณาไกลลาวแคนาดามาสัน้นโหยากเด็ดเลดลองมึงดูผสมกันเลย น้ำส้มสายซู้มาันนี้จู่เจ้าอาจารย์ก็าทาใส่ไปเลยครึ่งหนึ่งก่องน,นะแล้วน้ำส้มสายซู้ขันสุดท้ายขันเสียเ่ยวกรลังเสี่ยวมาทอดมานนี่แล้วจุดเจ้ากลังเทสมัน ฟังไกลแล่กลแล้วพี่น้องแล้วนะบมเดลอย่างทองคืนมันดงนังๆตัดดสีตัวหนึ่งแล้วเอ็ดประเคืนเนี่ยนี่นะมาฟันเนี่ยลูกชายรู้สิกกินข้าว สียงดังน้อยน,นึงมันจังเสบยเพราะงซีก่อน